วังสระปทุมที่ปัจจุบันเป็นที่ประทับของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พร้อมด้วยท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่น ซึ่งวังสระปทุมตั้งอยู่บริเวณถนนพระรามที่ 1และถนนพญาไทแขวงปทุมวันเขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานที่ดินให้เป็นที่สร้างวังของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก พระราชโอรสในพระองค์ที่ประสูติแต่สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวัสสาอัยยิกาเจ้าแต่ยังมิได้มีการสร้างวังขึ้นณขณะนั้นเนื่องจากสมเด็จเจ้าฟ้ากรมขุนสงขลานครินทร์ได้เสด็จไปศึกษาต่อยังต่างประเทศ หลังจากการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระพันวัสสาอัยยิกาเจ้าได้เสด็จออกมาประทับนอกพระบรมมหาราชวัง ทรงเริ่มสร้างพระตำหนักขึ้นณวังสระปทุม และเสด็จประทับเป็นการถาวรตลอดพระชนชีพพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้ามหิตลดุลยเดชกรมขุนสงขลานครินทร์และครอบครัวนอกจากนี้วังสระปทุมยังใช้เป็นสถานที่จัดงานอภิเษกสมรสของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกกับสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี รวมทั้งยังเป็นสถานที่จัดพระราชพิธีราชาภิเษกสมรสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร กับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอีกด้วย วังสระปทุมตั้งอยู่บริเวณย่านสยาม เขตปทุมวันกรุงเทพมหานครโดยอาณาเขตทางด้านทิศเหนือติดคลองแสนแสบ ทิศตะวันออกติดคลองออนชอนริมวัดปทุมวนารามราชวรวิหาร ทิศใต้ติดถนนพระรามที่ 1และทิศตะวันตกติดถนนพญาไทปัจจุบันแบ่งพื้นที่ของวังออกเป็นสองส่วนได้แก่ส่วนแรกเป็นพื้นที่ประทับของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีส่วนที่สองเป็นพื้นที่ให้เช่าสร้างศูนย์การค้าและห้างสรรพสินค้ากลุ่มวันสยาม ได้แก่สยามดิสคัฟเวอรี่ สยามเซ็นเตอร์ และสยามพารากอน ซึ่งทั้งสามห้างนี้ดำเนินงานโดย บริษัทสยามพิวัตรจำกัดตั้งอยู่ติดกับถนนพระรามที่ 1และอยู่ด้านตรงข้ามกับสยามสแควร์ สำหรับพื้นที่ส่วนที่เป็นที่ประทับของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนั้นประกอบด้วยพระตำหนักและเรือนต่างๆดังนี้พระตำหนักใหญ่พระตำหนักใหญ่เป็นตำหนักสองชั้นก่ออิฐถือปูนทาสีเหลืองทั้งองค์พระตำหนัก โดยมีลักษณะเด่นอยู่ที่ฝาผนังใกล้เพดานชั้นบนซึ่งเป็นปูนปั้นรูปดอกไม้พระตำหนักใหญ่ตั้งอยู่เกือบกลางของวังสระปทุมสร้างขึ้นโดยสมเด็จพระพันวัสสาอัยยิกาเจ้า ซึ่งพระองค์มีพระราชดำริในการสร้างพระตำหนักองค์นี้ทั้งเรื่องทิศทางการวางตำแหน่งของอาคารและห้องต่างๆโดยพระองค์เองทรงใช้ก้านไม้ขีดหางพลูเรียงเป็นรูปร่างห้องและให้หม่อมเจ้าจันทรนิภาเทวกุล เขียนร่างเอาไว้และส่งให้สถาปนิกออกแบบถวายตามพระราชประสงค์พระตำหนักใหญ่นี้จึงได้รับแสงแดดและมีการถ่ายเทอากาศได้ดีห้องทุกห้องได้รับลมเสมอกัน หลังจากสร้างพระตำหนักเสร็จแล้วสมเด็จพระพันวัสสาอัยยิกาเจ้าได้เสด็จประทับณพระตำหนักแห่งนี้ตลอดพระชนมายุพระตำหนักเขียว พระตำหนักเขียวเป็นพระตำหนักแรกที่สมเด็จพระพันวัสสาอัยยิกาเจ้าทรงสร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นที่ประทับภายในวังสระปทุมสร้างแล้วเสร็จในปีพ.ศ. 2459 พระองค์จึงได้เสด็จประทับณพระตำหนักแห่งนี้พระตำหนักเขียวตั้งอยู่บริเวณริมคลองแสนแสบเป็นพระตำหนักก่ออิฐถือปูนทาสีเขียวเคยใช้เป็นที่ประทับของพระบรมวงศานุวงศ์หลายพระองค์เช่นพระนางเจ้าสุวัฒนา พระวรราชเทวีและสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีพระมเหสีและพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเคยเสด็จมาประทับเมื่อสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดียังทรงพระเยาว์พระตำหนักใหม่หรือพระตำหนักสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกพระตำหนักใหม่หลังจากสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนกทรงสำเร็จการศึกษาจากสหรัฐอเมริกาพระองค์ได้เสด็จมาประทับที่วังสระปทุมเป็นการถาวรดังนั้นสมเด็จพระพันวัสสาอัยยิกาเจ้าโปรดให้สร้างพระตำหนักแห่งนี้ขึ้นเพื่อใช้เป็นที่ประทับของพระราชโอรส โดยสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ามหิตลดุลเดชกรมหลวงสงขลานครินทร์ทรงให้หม่อมเจ้าอิทธิเทพสรรกฤดากรซึ่งทรงเคยรู้จักเมื่อประทับอยู่ต่างประเทศเป็นสถาปนิกโดยเริ่มก่อสร้างตั้งแต่ปีพ.ศ.
2467 รูปแบบของพระตำหนักมีลักษณะเป็นแบบอังกฤษ สร้างอย่างประณีตและอยู่สบายชาววังเรียกพระตำหนักแห่งนี้ว่าพระตำหนักใหม่ ใช้เป็นที่ประทับของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงสงขลานครินทร์จนกระทั่งสิ้นพระชนม์ในปี พ.ศ. 2472 และใช้เป็นที่ประทับของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีตราบจนพระองค์สวรรคตในปี พ.ศ. 2538